ขนุน วันนี้พามาดู สวนนะครับ สวนข้างบ้าน ไม่ใช่สวนเราเป็นเขาทำเกษตรพอเพียง อันนี้คือถังปุ๋ย ถังปุ๋ยหมักชีวภาพ ก็จะเป็นพวกเศษผักเศษผลไม้เศษอาหารเขามาทำเป็นปุ๋ยครับ เห็นไหม ต้นพริก เม็ดพริก มะละกอ ในสวนก็มีหลายอย่างนะครับ แต่นั้น แต่นั้นเขาเก็บลูกไปแล้วเป็นมะปรางฝรั่ง ขนุน ยอดมะขามเอาไว้ใส่ ต้มไก่ น้อยนา มะยงชิด ปลูกเยอะแยะเลยนะครับ มะละกอ ที่ยิบ พริกก็มีนะครับ อันนี้เราจะพามาดูมะนาว กล้วย กล้วย มะนาวลูกใหญ่ มะนาวตรงเตรง ก็มะนาว นี่ก็มะนาว ลูกจริงลูกใหญ่มากนะแต่มือเราใหญ่ มาเดินเลาะดูสวนนะครับ ขนุนหนุนมะพร้าว ทางนี้ขี้หมูไปไม่ได้ แล้วก็จะมีหมูนะครับ สวนหมู น้องตกใจ หมูห้าตัว <coughs> ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นแม่พันธุ์ ก็จะมีต้นพูนะครับ ต้นพูแล้วฝั่งนี้ก็จะเป็นชะพู ข้างล่างเลี้ยงปลา <laughs>